ตยาราตาสรัตนาตยา ทุกัง มาตาเตียน ภวะทุตยาสตินโม ปภาเวน สันตุปัฏฐวานโม เอนะสุวัติโหตุสัพพทานโม อาเสวนาจภาปานัง
หุนายโยปาหุนายโยทัก อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ พระพุทธคังวิโพธังมเหติโพเตนะเทระพุทธเกนะตมาปยันโตเอโตปเทสวิธินาชิตวาปุนิโท ภวตุเตชยมังคลานิทุกขาเทติพุทธเกนะสุปาตหาตังพระมังพิโสติตุติปิ พิทานังญาณากเตนะวิธินาชิตวาปุนินโทตันเตชะสาภวตุเต เอตาปิพุทธชยมังคลาอันตคาทายโยมาจโนติลติเมสรเตมตันเกหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโม อธิกมัยยนโรสปัญโย โอนาโตหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารเมสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอ โหตุเตชยมังคลังจยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมัง อิตปันนังเตสัมปทาสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัพพายติอาราคันตุสัพพทาภาวนา โหตุคาชันตุเทวตา ภาพลปัตตาปฏิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเต หังพันธามิสัพพโส มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสเทภวันตุเต มังคลังรักขันตุ
ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทั้งเก้าท่านนะครับ และช่วงนี้กราบนิมนต์พระคุณท่านทุกรูปนะครับได้ ไปที่บริเวณ ประรำพิธีนะครับ โต๊ะลำโพงนะครับมีเต็นท์มีโต๊ะอาหารได้จัดเตรียมไว้นะครับ กราบนิมนต์ทุกรูปนะครับกราบนิมนต์ทุกรูปนะครับช่วยถวายพระทหารเพลนะครับ ขอแรงสุภาพบุรุษนะสุภาพบุรุษที่อยู่บริเวณใกล้ๆนะครับได้
โต๊ะละหกลูก
โต๊ะละหกลูกนะครับโต๊ะละหกลูกครับ ทางเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้มี พระคุณท่านจากหลายวัดนะครับในเขตอำเภอตรอนได้ มาร่วมในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี ในวันนี้นะครับจำนวนมากนะครับ สามเณรด้วยนะครับทุกรูปนะครับ ขอแรงขอแรงเจ้าหน้าที่ชายนะครับที่อยู่บริเวณใกล้ๆเต็นท์นะครับมาช่วย ดูแลแล้วก็ประเคนภัตตาหารแด่พระคุณเจ้าด้วยนะครับ พี่น้องท่านผู้มีเกียรตินะครับที่เป็นสุภาพบุรุษนะครับก็จะได้ สะดวกขึ้นนะครับ
ครับประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเรียนเชิญท่านที่ ไป เข้าประจำโต๊ะที่ถวายพระอาหารแด่พระคุณเจ้านะครับ ที่วรวัฒน์เมืองสารนะครับที่อัศวินแดงหนังสือ ท่านสมชายปากกาท่านสุนทรขาวอ่อน ท่านถนอมชมพูท่านป้าอิดอินท่านสุนทรตาดำท่านหญิงท่านแสงอินท่านสุ
นะครับ
ครับ ในช่วงที่พระคุณเจ้าฉันพระอาหารนี้นะครับก็จะขอ ใช้โอกาสนี้มีท่านผู้มีจิตศรัทธาที่มาร่วมงานในวันนี้จะมอบสมทบทุนผ้าป่าสามัคคีของโรงพยาบาลตรอนนะครับ โดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับท่านศักดิ์สมเราจะ มอบ ครับ ผมอยากท่านผู้เกียรติได้ ถ่ายรูปนะครับได้ที่ที่ระลึกนะครับ
ครับได้รับเกียรติจากท่าน ประธานในพิธีนะครับท่านรองผู้การจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับในนามของ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยนะครับได้นำ ปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับจากจังหวัดนะครับมา ร่วมในกองพระป่าสามัคคีในครั้งนี้ด้วยนะครับ ต้องกราบขอบคุณอย่างสูง สำหรับยอดเงินนะครับยอดเงินสด พี่น้องและท่านผู้มีเกียรติจากทุกองค์กรนะครับที่
ทางพระมหาด้วยนะฮะอาจารย์
เรียกพระอาจารย์เล็กนะครับ ก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับในการที่ ในการจัดจัดการทอดพระป่าในครั้งนี้นะครับท่านนอกจากจะเป็น กำลังสำคัญทางด้าน คฤหัสถ์แล้วนะครับทางด้านพระภิกษุสงฆ์องค์ พระเจ้าทางอำเภอตรอนทั้งหมดเลยนะครับทั้งยี่สิบเก้าวัดนะครับก็ให้การดูแลความเมตตากับทางโรงพยาบาลตรอนเป็นอย่างดีนะครับ
ครับนอกจากนั้นจะเป็น หัวหน้าส่วนราชการต่างๆจากท่านนายอำเภอตรอนนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับจังหวัดก็ได้แก่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับหัวหน้าส่วนต่างๆองค์ก การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับท่านนายกชัยศิริและท่านรองธนิตธนวัฒน์นะฮะ
วันนี้เราได้รับการสนับสนุนจาก ท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกระทรวงการคลังนะครับท่านธนุศักดิ์เลี้ยงอุทัยแล้วก็อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านสสกฤษณาศิราวันนี้ท่านติดราชการนะครับมาไม่ได้แต่ท่านก็ได้ส่งตัวแทนนะครับมาร่วมงานของเราในวันนี้ด้วยนะครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับ รถเก๋งโตโยต้าทะเบียนกขสองหกห้าหนึ่งอุตรดิตถ์ขอให้ท่านขยับรถด่วนเลยนะครับเพราะว่ามีมีแขกสำคัญที่จะต้อง เดินทางนะครับรถกขสองหกห้าหนึ่งอุตรดิตถ์นะครับขอให้ท่านไปขยับรถของท่านโดยด่วนนะครับรถของท่านขวางทางอยู่นะครับ
เราขอขอถึงพร้อมๆกันก็ได้ครับรอรอรอแป๊บนึงนะครับทั้งเก้าท่าน พร้อมนะครับ ขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทั้งเก้าท่านเป็นอย่างสูงครับ เดี๋ยวในลำดับต่อไปเราจะได้ กล่าวคำถวายพระป่านะครับพร้อมกัน
สารดอกทอง พี่น้องทุกท่านและท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับก็ขอพนมมือด้วยนะครับเป็นการใช้กุญแจ ถ้าเราทุกคนก็คงใช้เวลาเยอะ เตรียมบันไดลงให้พระเจ้านะครับเดี๋ยวจะนิมนต์ไปสี่รูป สามรูปครับสามรูปแรก
ทางลง บันไดลงบันไดลง
อ่าอยู่นี่ก่อนนะครับ สายผ้าป่าพร้อมกันทุกคนเจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิปฏิบูชา ปูเช มะ อิมานิมะยังภันเต ปังสกุลจีวรานิ สัปปริวารานิ สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต สังโฆ อิมานิ ปังสุกุลจีวรานิ